ตอนนี้เขาก็ขึ้นรถแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะไปเมือง Innsbruck กันนะคะ
Reifen.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เขาก็อยู่บนรถบัสกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเมือง Innsbruck ค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้อากาศดีแดดดีนะคะ แต่ว่ากับบ่ได้เข้าป่านะคะ วันนี้จะพากันเข้าเมืองค่ะไปเล่นในเมืองนะคะเดี๋ยวตามไปเที่ยวในเมืองนำกันค่ะพี่น้อง
Oh ja,
ตอนนี้ในรถกะ มีอยู่สี่คนนะคะ
Ist der Schau. Oh ja.
ตอนนี้เขาก็นั่งรถเมล์นะคะเขาจะไปลงรถที่วอลเกินนะคะเขาจะนั่งรถไฟต่อนะคะ ไปยังเมือง Innsbruck ค่ะ ซึ่งเขานั่งรถบัสไปสถานีรถไฟก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ
Mama.
ถึงแล้วสถานีรถไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเอารถมาเองนะคะเขาก็จะมาจอดรถแถวนี้นะคะ ถ้าขับรถมาเองเนาะเขาจะมีที่จอดรถค่ะ
Schneller Bus gehen.
นี่เป็นสถานีรถไฟนะคะ
Ja. Dazu.
เดี๋ยวเขาจะลงรถก่อนค่ะ
Bus gehen this way, Papa.
นี่สถานีรถไฟ
Bus gehen this way.
Bus geht this way, ja.
Ja.
Psst, nicht so laut schreien.
Oh, da ist nur ein Bus.
Die Tauben weggeflogen.
อันนี้เป็นบริเวณภายในสถานีรถไฟนะคะ อันนี้คือเขามีตั๋วแล้วนะคะ
Schaut mal aus, 17,50.
เดี๋ยวเขาจะออกไปรอที่ชานชาลาเลยนะคะ
Sein.
Doch.
Oh, der ist leer. No one in.
ของเขารอบ่แม่นแถวนี้นะคะ รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
Geh mal, das ist so.
ไอศครีม
Oh, danke. Alles. Bitte.
อร่อยไหมลูก ระหว่างรอรถไฟ พาน้องอเล็กมากินไอศครีม
Danke.
อันนี้เขากับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งร้านค้าต่างๆ เขาจะบ่เปิดนะคะ เขาก็จะมาย่างเล่นฆ่าเวลานะคะ ในระหว่างที่รอรถไฟมาเนาะ อร่อยไหมกินคนเดียวใกล้จะหมดแล้วไอศครีมอันหนึ่ง
อันนี
อัน้นี้ไอศครีมครับคุณผู้ชม
Baba.
ไปซูริก อันนี้ไปซูริกนี่ กี่ชั่วโมงป๊าป๊าบอกว่าไปซูริก5 ชั่วโมง ซูริก สวิตเซอร์แลนด์ เอว
Ich weiß nicht, irgendwas
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Kühlen oder gut gerade.
ขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ อันนี้คือแอปนะคะ ที่เราจะต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาตรวจนะคะ เวลาเขามาตรวจตั๋วเนาะ เขาจะมี QR code สแกนนะคะ ซึ่งตั๋วเนี่ยคือเราจ่ายรายปีแล้วนะคะเราซื้อเป็นรายปีไว้ รายปีเขาจะมีราคาถูกนะคะ ซึ่งเขาจะขึ้นรถไฟไปไสมาไสเขาก็จะบอกเวลาเราประมาณนี้นะคะ มีเวลาต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะ สะดวกมากๆนะคะ แอปนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เข้าเขตเมืองของเมือง Innsbruck แล้วนะคะ รถไฟกำลังจะเข้าสถานีรถไฟนะคะ ที่เมือง Innsbruck ค่ะ มื้อนี้นะคะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือแบบว่า มาหาย่างเล่นนั่งรถเล่นซื่อๆนะคะ เพราะว่าน้องอเล็กนะคะเพิ่นอยากนั่งรถไฟเนาะอยากนั่งรถเมล์นะคะ ก็เลยพามาเล่นนะคะ พากันเข้าเมืองแล้วก็เดี๋ยวหลังจากลงรถไฟแล้วก็จะย่างไปเบิ่ง มุมต่างๆ สถานที่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งนะคะว่าบรรยากาศในเมือง Innsbruck วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์จะเป็นจั่งใดค่ะ
No. No.
อันนี้จักรยานสำหรับเช่านะคะ สำหรับเช่า
Make app open and then this Then number, then you can open.
อันนี้เขาจะบอกวิธีการ
Yes.
ที่เขาจะใส่งานที่เขาจะ เฮ็ด
Send app.
ในการเช่าจักรยานที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะนี่
And
สำหรับเช่า
then they send.
เขาจะบอกว่าชั่วโมงหนึ่งจักชั่วโมงเวลาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เขาจะบอกหมดในนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นในเมือง Innsbruck นะคะ มีจักรยานมาให้เช่าเนาะนี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะย่างเล่นไปเรื่อยๆนะคะมื้อนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ
That one, and then you
ถ้าเขามีแอปแล้วนะคะเขาจะมาสแกนตรงนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วจักรยานนะคะ ที่เขาล็อกอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะเปิดออกให้เรานะคะ แล้วก็เขาก็สามารถใช้งานได้พอครบเวลาเขาก็จะมาเก็บหม่องเก่านะคะ ประมาณนี้นะคะ เมืองนี้เขานิยมใส่จักรยานกันนะคะ แล้วก็ย่างนะคะ มื้อนี้แดดดีมากๆค่ะ หิมะเริ่มละลายหมดแล้วนะคะเหลือแต่ปลายเขานู้นสูงๆเอาโต อันนี้เราก็ย่างเข้ามาด้านในอาคารนะคะ ซึ่งตรงเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าวันธรรมดานะคะ แล้วก็บ่แม่นช่วงล็อกดาวน์นะคะ คนจะเยอะมากๆนะคะ แถวนี้เนาะ เขาก็จะมีร้านค้าร้านขายต่างๆนะคะ ร้านกาแฟร้านอาหาร แล้วก็ซื้อของนู่นนี่นั่นทุกอย่างครบเลยแถวนี้นะคะ ซึ่งเป็นใจกลางเมืองนะคะ โซนที่เราจะพาย่างไปเบิ่งมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าในห้างเนี่ยเขาจะมีที่เข้าห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวเราจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะย่างไปเล่นหม่องหลังคาทองคำนะคะ มื้อนี้ก็จะเบิ่งซื่อๆนะคะบ่มีร้านไหนเปิดนะคะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ เงียบเหงาดีมากๆค่ะ นี่เป็นร้านประจำของแม่จ๋า50 60 70% ร้านนี้นะคะ มังโกร้านประจำของแม่จ๋า ช่วงนี้นะคะ เขาจะเซลล์นะคะ เสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะ จะบ่มีแล้วนะคะ เตรียมตัวเขาฤดูร้อนค่ะ หลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างออกมาอีกประตูหนึ่งนะคะ ซึ่งจะย่างไปทางด้านของแม่น้ำนะคะ เบิ่งเรากลับมามื้อนี้นะคะ น้ำในแม่น้ำบ่มีแล้วนะคะ เหลือน้อยเดียวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดนะคะ อาทิตย์ก่อนที่เรามานะคะ อาทิตย์นั้นน่ะหิมะเขาเริ่มละลายนะคะ ก็เฮ็ดให้น้ำในแม่น้ำขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าหิมะที่ละลายลงมานะคะ เขาไหลลงสู่แม่น้ำเนาะ แล้วมื้อนี้นะคะกับว่าเหมือนว่าหิมะในเขาอ่ะ เขาจะละลายหมดแล้วนะคะ น้ำก็เลยลดน้อยลงนะคะ แต่ว่าที่อยู่ในเขาสูงๆนะคะ ก็ยังมีหิมะให้เห็นอยู่นะคะ ซึ่งจุดนั้นจะเป็นที่สูงสูงมากๆนะคะ บรรยากาศโดยรอบในมื้อนี้นะคะ มื้อนี้แดดนะคะ คนหลายมากๆค่ะ แล้วก็ร้านไอติมขายดีมากๆนะคะ โอ้สวยมากๆ หลังคาทองคำนะคะ อยู่ข้างหน้าเราค่ะ นี่นะคะ หลังคาทองคำนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของเมือง Innsbruck อีกจุดหนึ่งนะคะ ปกติแถวนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือแบบล็อกดาวน์นะคะ สิประมาณนี้นะคะ แต่ก็มีคนย่างเรื่อยๆนะคะ อันนี้มาย่างบ่อยนะคะ อะไรก็ไม่จ๋ามาบ่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ออฟฟิศของป๊าป๊านะคะ หลังคาทองคำค่ะ ตรงที่ป๊าป๊ายืนตรงนั้นเป็นชุดพื้นเมืองของออสเตรียนะคะ เนี่ย สวยมากๆค่ะ อันนี้เขาก็ยังคงสไตล์แบบว่าเก่าๆดังเดิมอยู่นะคะ ร้านขายของเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวออกจากนี้ไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของกินนะคะ แต่ว่าร้านต่างๆจะบ่สามารถนั่งกินได้นะคะ ภายในร้านเนาะ เขาสามารถเปิดแล้วก็สั่งได้นะคะ ออเดอร์ได้แล้วก็เอาออกไปกินข้างนอก หรือสั่งกลับบ้านประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะแวะสั่งนะคะ อาจจะ เอาไปกินระหว่างที่ นั่งรอรถไฟกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไฟกลับนะคะ จากเมือง Innsbruck ขากลับนะคะเราจะไปลงสถานีรถไฟใกล้ๆบ้านนะคะเราจะบ่ต้องไปลงสถานีที่เราตอนเราขึ้นมานะคะ เราจะไปลงสถานีใกล้บ้านแล้วก็ย่างไปบ้านนะคะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
Dingy. Yeah.
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว สถานีหน้า ก็จะลง สถานีใกล้บ้านเรา เตรียมตัว
So anything.
ว่างมากค่ะพี่น้องจ๋าโบกี้ทั้งโบกี้บ่มีคนเลยนะคะ นี่ สถานีต่อไป สถานีใกล้บ้าน เดินประมาณ10 นาทีก็ถึงบ้านนะคะ สถานีรถไฟนี้ มื้อนี้แดดจัดมากนะคะมื้อนี้แดดร้อนมากๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า เห็นแล้วก็อยากเข้าสวนปลูกผักนะคะ
Jetzt geht's auf.
ตู ดถึงแล้ว
Schau.
สถานีที่บ้านเรา
Oh. Bravo.
เอา
Bye bye.
บายบายสุก
Bye. Gehen wir heim.
เดินประมาณ5 นาที10 นาทีก็ถึงบ้านเรานะคะ หิมะก็ยังมีนิดหน่อยค่ะ ช่วงที่บ่ค่อยโดนแดดนะคะ ก็จะมีหิมะนิดนึง หลงเหลืออยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ตามไปเที่ยวเป็นเพื่อนกันจนจบคลิปกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ